ของคณะทำงานหน่วยการจัดการวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิและผู้เข้าร่วมประชุม
ทั้งจังหวัดหรือคนของทางอำเภอนั้นๆนะฮะคราวนี้ว่าในส่วนของยุทธศาสตร์จังหวัดเองเนี่ยนะฮะซึ่งเราก็ได้มียุทธศาสตร์เนี่ยท่านก็ ใน โมเดลเมื่อสักครู่เนี่ยทั้ง3กลุ่มปัญหาโควิดเรื่องอื่นก็เป็น job description อะไรต่างๆไปเป็นหมอก็ดูเรื่อง
ลดการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในชุมชน 2. ประเด็นการจัดการความปลอดภัยทางถนนใน
แต่กิจกรรมที่ท่านจะต้องไปขับเคลื่อนต่อเนี่ยจะต้องไปมีข้อเหวี่ยงต่อเนื่องกันไป นะครับเพราะในส่วนของการที่เราได้มีโอกาสได้แตะในเรื่อง ชอก็เป็นหน่วยหนึ่งในการที่จะไปสร้าง agenda ใช่ไหมครับหลายอย่างที่เห็นเป็นอะไร เห็นเป็นส
นะครับได้ ขับเคลื่อนในเรื่องของถนน ต้องขอเรียนว่าของศรีสะเกษเองเนี่ย เราได้มีการปักธง โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตั้งแต่ปีใหม่มาแล้ว นะครับในธงสำคัญที่ผู้ว่า
และ 9 พื้นที่ได้แก่อบต.หนองหมี อบต.สะพุง ประเด็นสุขภาวะต่างๆดังต่อไปนี้ ผลลัพธ์การดำ
ทำได้นะคะ แล้วก็การ ดำรงชีวิตตามวิถีวัฒนธรรม ซึ่ง3สิ่ง3อย่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะทำให้สังคมเราเกิดคุณธรรม แล้วก็มันจะรวมไปถึงการประพฤติตนในเรื่องของการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะ ก็
ครม.มีมติเห็นชอบออกเป็นระเบียบตั้งให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยเขามองปลัดทำไมตั้งกับปลัดกระทรวงมหาดไทยแล้วเป็นงานบอกงานคือวิธีคิดว่าอะไรที่เราจะพัฒนาเอามาเป็นกำหนดเป็นอเจนดา นะครับแล้วอีกอันหนึ่งซึ่งมันประสบผลสำเร็จก็คือว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นทุกองค์กรที่จะต้องไปสร้างขึ้นก็คือมันจะต้องสร้างแรงเหวี่ยง
สัญลักษณ์หน่อยค่ะกำปั้นขึ้นมาค่ะ